สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะพามานะคะได้เวลาพามาปลูกลาซินาโตเคลหรือไดโนเสาร์เคลนะคะ ไดโนเสาร์เคลที่พาเพาะไปนะคะพาเพาะเมล็ดไปจากเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เองนะคะ ที่ปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดทำพันธุ์เนี่ยค่ะได้เวลาลงปลูกแล้วมีใบจริง หกแปดใบนะคะ ประมาณแปดใบนะก็มาดูข้างหน้านี้ก็จะเป็นกระถางนะคะ ที่จะใช้ปลูก ตัวนี้ซื้อมาจากบ้านเรานะคะ ซื้อกระถางมาจากบ้านเราก็มาเจาะรู เจาะรูเล็กนิดนึงแต่ว่า พอดีไม่ได้เอาสว่านออกมาด้วยนะคะ ก็เลยเอาเอาเหล็กไปรนได้แค่ช่องเล็กๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาควบคุมการรดน้ำเอานะคะ กระถางตัวนี้มันจะมีเป็นช่องขอบๆตรงนี้ลึก ลึกลงไปนะคะ ก็คอยมาดู ถ้าฝนตกอาจจะต้องเอ่อ มาดูนิดนึงนะคะ เผื่อว่าน้ำมันจะขังนะคะ กระถางตัวนี้เขียนไว้ว่าเบอร์สามสิบสี่นะคะจำได้มันเขียนไว้ว่าสามสิบสี่นะใบละยี่สิบบาทบ้านเรา นะคะก็ กระถาง วัดให้ดูแล้วกันสองคืบนะสองคืบเท่ากัน ตัวนี้จะปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ในกระถางใบนี้ นะก็มาดูดินดินนี่คือตอนนี้ก็คือ ปุ๋ยหมักก็เริ่มหมดนะคะ ปุ๋ยหมักใบไม้แห้งหญ้าสดนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ เป็นปุ๋ยหมัก ตรงนี้เป็นดินดินเก่า เท่ากับว่าประมาณสองต่อหนึ่งค่ะ นะดินเก่าสองปุ๋ยหมักใบไม้แห้งหญ้าสดนะคะหนึ่งส่วนใครยังไม่เคยได้ดูวิดีโอนะคะ การทำปุ๋ยหมักปุ๋ยแบบประหยัดนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ วิธีการทำนะคะ นะตอนนี้ก็ นาน เริ่มนานแล้วแม่บ้านหมักแล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะ แต่ก็ยังมีใบไม้ที่มันยังไม่ย่อยดี บางใบนะคะ กิ่งไม้ด้วย หมักแล้วก็ใส่ถุงไว้ หมักประมาณสี่อาทิตย์แล้วก็เอาเก็บในถุงนะคะ มันก็เริ่มย่อยย่อยดีแล้วแหละ นะ มีเหลือน้อยที่มันยังไม่ย่อยนะคะ ก็ไปกดเอ่อเข้ารับชมได้นะคะ ที่ ในคลิปนั้นนะคะ ที่ทำปุ๋ยปุ๋ยประหยัดนะคะ ปุ๋ยตัวนั้นก็จะมีเป็นหญ้าสดและก็ใบไม้แห้งนะคะหญ้าสดก็ไนโตรเจนนะคะ ไนโตรเจน ก็จะผสมกันนะคะสองสองอย่างนี้จะปลูกแค่สองใช้แค่สองอย่างนี้ปลูก นะคะเพราะว่าเรามีแค่นี้ใช้ที่เท่าที่เรามีนะคะ ไม่ได้ไปหา อะไรมาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนกับปุ๋ยคอกแพะนะคะ รวมกันนะคะ ที่เห็นนั่นก็คือปูนขาวนะคะ แม่บ้านโรยปูนขาวไปหนึ่งกรัมนะคะ ค่ะก็ได้ดินแล้วนะคะ เหลือขอบไว้หน่อยนะคะ เหลือขอบเนี่ยสักประมาณสามนิ้วข้อนิ้วมือเรานะคะ เอาไว้เติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยแบบแห้ง แล้วก็เอาไว้รดน้ำนะคะ ตัวนี้ จะพาปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ปลูกยังไงให้ได้กินนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ได้ดินแล้วก็ทำช่อง ฮะ เวลาใส่ดินนะคะ ในกระถางนะ กระแทกกระแทก กระแทกกระแทกเขย่าเขย่าไม่ต้องไปกดดินลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนมันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเรารดน้ำทุกวันดินมันจะลดลงไปเอง นะดินมันจะแน่นเองของมันนะคะ เรายังไม่ต้องไปกดให้มันแน่นนะ แม่บ้านมีเป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะคะ สามารถเข้าไปกดรับชมได้ในการวิธีการทำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะคะ ใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีจริงๆนะคะ พืชผักที่เห็นในสวนนี่ก็คือใช้ปุ๋ยหมักที่ทำเองแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกและก็ปุ๋ยหมัก อย่างละเท่าๆกันนะคะ แม่บ้านผสมมานะผสมไว้แล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะนำมารองพื้นนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลย ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนสองกรัม แล้วก็ปุ๋ยคอกสองกรัมนะคะ เอาเอามือเรานี่แหละไปกำมานะคะ ก็ ทั้งรองพื้นแล้วก็มันจะอยู่ในสวนข้างบนนี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดินมันมันยังชื้นนิดนึงอยู่แล้วเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าดินมันแห้งแบบแห้งเลยเราถึงค่อยรดน้ำแล้วก็ปลูกนะคะ ตัวนี้จะปลูกแค่หนึ่งต้น นะ ได้ดินแล้วเราก็นี่ต้นกล้า ต้นกล้าก็มีรากเยอะแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยก็เอาดินข้างๆมา กลบนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ รดน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ ควรกางด้วยสแลนถ้าแดดจัดนะคะก้าวกลางด้วยสแลนนะคะถ้าหรือถ้าใครที่มีพื้นที่ ปลูกที่แบบได้รับแดดตอนเช้าอย่างเดียว หรือตอนกลางวันอย่างเดียวก็ดูนะคะ ดูว่าแดดมันจัดไหมแดดมันร้อนไหมคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าแดดร้อนมาก แดดจัดเนี่ยประมาณสี่สิบองศาสามสิบเจ็ดองศาขึ้นไปเนี่ย ประมาณสามสิบเจ็ดองศาขึ้นไป ถ้าแดดมันร้อนแบบร้อน ร้อนจริงๆใบเหี่ยว ก็ควรจะกางด้วยสแลนนะคะ แล้วก็ พรางแสงแดดต้นกล้านะคะ ก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอมันเจริญเติบโตนะคะเราก็ค่อยให้รับแดดนะคะ แม่บ้านก็จะอยู่ในใต้สแลนนะคะ เพราะว่าสแลนนี้ทำไว้เลย นะก็คือมันเอาออกไม่ได้จนกว่าจะหมดฤดูร้อนนะคะ แม่บ้านก็จะเลี้ยงไว้ในใต้สแลนเนี่ยค่ะ รับแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คอยรดน้ำเช้าเย็นนะคะ อย่าปล่อยให้ดินแห้งหรือดิน แฉะจนเกินไปนะคะ ถ้าดินแฉะมากนะคะ ยิ่งกระถางตัวนี้มันจะมีร่องลึก ร่องลึกขอบๆเนาะ ต้องมาคอยดูนะคะ นะก็ คอย ดูแลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ค่ะก็มาอัปเดตลาซินาโตเคลนะคะ หรือว่าไดโนเสาร์เคลนะคะ ที่พาปลูกไปค่ะนะคะ แม่บ้านก็ทยอยลงปลูกในกระถางใหญ่นะคะ ทยอย นี่สองกระถางแรกนะคะหนึ่งสองนะคะ กระถางแรกนี่ กระถางที่ปลูกกระถางจากไทยนะคะ ใบละยี่สิบบาทนะคะนี่ค่ะ ปลูกลาซินาโตเคลนะคะ สวยงาม ปลูกเองชมเองเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะสิบวันเจ็ดวันสิบวันใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งพรวนดินใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักผสมกันนะคะ เท่าที่เรามีเนาะแล้วก็มีการรดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ บ้างนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักแบบน้ำบ้างค่ะ สลับกันไปนะคะ ส่วนปุ๋ยปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยหมักแบบแห้งนะคะ จะผสมแล้วก็ มาใส่ทุกทุกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ หนึ่งกำมือสองกำมือประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ นะเพราะว่าแม่บ้านก็หมักปุ๋ยเองนะคะ หมักปุ๋ยใช้เองก็ใช้แบบ ประหยัดแต่ก็ไม่ถึงกับขี้เหนียว <laughs> ก็คือใช้ให้แค่ให้มันพอมีอาหารนะคะ แล้วก็ทยอยมาดูแลนะคะ ช่วงช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีแมลงนะคะใต้ใบนะคะ แล้วก็คอยเก็บเอาใบล่างๆไปกินค่ะ มันจะได้ ออกยอดมาสวยๆนี่ออกยอดสวยๆเลย นะคะ มาให้เรากินเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ นะลาซินาโตเคลที่พาปลูกไปนะคะ จำอายุไม่ได้ น่าจะได้สองเดือนสามเดือนเนาะ ประมาณนี้นะคะนะคะ ถ้าเราดูแลใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอต้นมันก็จะใหญ่ นะคะ อยู่ที่กระถางด้วยค่ะ มาดูอันนี้คือรุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นเดียวกันเลยนะที่แม่บ้านพาเพาะไปเนาะถ้าใครดูคลิปวิดีโอเพาะ เพาะแล้วก็ดูแลนะคะ รุ่นเดียวกันแต่มาดูตัวนี้ในกระถางเอ่อเจ็ดนิ้ว นะในกระถางเจ็ดนิ้วต้นเล็กกว่าเนาะ ต้นเล็กกว่ามาดูกระถางยี่สิบบาท กระถางบ้านเรายี่สิบบาท ไทยแลนด์นะคะยี่สิบบาท กระถางยี่สิบบาทเออเบอร์สามสิบสี่นะคะน่าจะจำไม่ผิดเนาะใหญ่ดูความแตกต่าง ระหว่างกระถางเจ็ดนิ้วกับกระถางใบละยี่สิบบาท นะคะตัวนี้ภาชนะที่ใช้ปลูกก็มีส่วนนะคะมีส่วนที่จะทำให้ต้นผักของเรา โตเหมือนกันเพราะว่ารากมันจะขยายได้เยอะกว่าถ้าภาชนะเราใหญ่นะคะมีพื้นที่ในการออกหาอาหารแล้วก็มีพื้นที่ในการใส่ปุ๋ยบรรจุปุ๋ยเข้าไปบรรจุอาหารในดินนะคะก็จะทำให้ต้นผักของเราโตโตกว่าภาชนะเล็กๆนะคะถ้าใครมีโอกาสได้ปลูกก็ควรเลือกภาชนะที่ใหญ่หน่อยนะคะจะได้ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้พามาพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะเล่าให้ฟังเนาะเคยทำในคลิปเคลใบหยิกไปแล้วนะคะก็ ทำในลักษณะเดียวกันก็คือดูแลพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะทุกทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เนี่ยได้มาประมาณนี้นะคะแม่บ้านก็ นำมาให้รับชมเท่านี้นะคะนะคะลองไปปลูกดูผัก superfood ซุปเปอร์ผักเลยนะคะปลูกง่ายดูแลง่ายหน้าร้อนนะคะตัวนี้แม่บ้านปลูกในหน้าร้อนเลยผ่าน สี่สิบหกถึงสี่สิบห้า องศามาแล้วนะคะก็เนี่ยอยู่ใต้สแลนนะคะพรางแสงแดดจัดด้วยสแลนนะคะปลูกในหน้าร้อนตรงนี้เป็นที่โล่งแจ้งรับแดดตลอดทั้งวันนะคะแม่บ้านก็พรางด้วยสแลนให้ต้นผัก ลาซินาโตเคลแล้วก็การป้องกันแมลงแม่บ้านปลูกในมุ้งนะคะมุ้งกันแมลง นี่มุ้งกันแมลงอยู่นี่ นี่ค่ะ นะคะก็จะคลุมด้วยมุ้งกันแมลงตลอดนะคะจะมีปัญหาก็พวกเพลี้ยค่ะนะคะเพลี้ยตามใบล่างๆนะคะ ก็ มันคอยมาพลิกดูนะคะพลิกดูใบล่างๆใบอ่อนๆนะเพลี้ยมันชอบตรงยอดด้วยนะคะมันชอบมากเลย นะพลิกดูถ้าเกิดว่าเห็นมีเพลี้ยก็ เอาน้ำยากำจัดเพลี้ยไล่เพลี้ยฉีดพ่นได้ค่ะฉีดได้ นะคะหรือไม่ก็หักเอาใบล่างๆเลยค่ะนะ เหลือตรงยอดสักประมาณเห็นไหมคะอันนี้แม่บ้านนับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่เหลือสักประมาณสี่ชั้น นะ ที่เหลือก็เด็ดออกได้เลยนะมันจะ มันจะ ไปกระตุ้นให้ตรงนี้ออกยอดด้วยเด็ดออกก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะนะ เพิ่มอาหารให้ให้บ่อยๆเหมือนเราค่ะหิวข้าวกินข้าวกินน้ำนะคะเหมือนกันกับผักนี่แหละค่ะนะคะ วันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะไม่ได้พาทำแต่ก็เล่าให้ฟังเนาะว่าดูแลยังไงนะคะอ๋อหน้าร้อนนะคะควรมีเป็นถาดแบบนี้ถ้าทำได้ถ้ามี เห็นไหมคะถาดรองนี่ค่ะ เวลาเรารดน้ำน้ำไหลลงไประหว่างวันต้นเคลก็จะดูดเอาน้ำไปกินไปใช้นะเวลามันหิวน้ำนะกลางวันเราไม่อยู่ไม่อยู่บ้านมันจะเอาน้ำที่มันขังตามถาดนั่นแหละ นะรดแต่ถ้าฝนตกนะคะน้ำขังนานก็ ต้องเทน้ำออกนะอย่าปล่อยให้ขังนานนะรากเน่าได้นะคะ นะคะก็นะคะเอ่อ ค่ะวันนี้นะคะ ก็นำมาให้รับชมเท่านี้นะคะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งและก็อย่าลืมกดแชร์นะคะถ้าชอบนะ นะคะก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณที่คอยติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ